โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator กันอีกแล้ว วันนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เร็วมากก็วันนี้9โมงกว่าๆนะครับผม เกือบ10โมงละ วันนี้เดี๋ยวขอคำนึงถึงระยะเส้นทางอะไรแบบนี้ก่อน เพราะว่า ไฟล์นี้นะครับผมจากอุบล อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อน อุดรธานี พูดผิด อุดรธานี นี่ มาลงดอนเมือง จะใช้เวลาประมาณ <coughs> เกือบ1ชั่วโมงนะครับผม โอเค นั้นวันนี้นะต้อง วันนี้ใช้ CRJ 900 แล้วกัน ผมไม่ค่อยได้ใช้นานแล้วนะครับผม <laughs> ลายไหนดีลายใหม่แล้วกัน <coughs> เราจะขึ้นจากอุบลนะครับผมทุกคนไปลง ดอนเมืองกัน เดี๋ยว ขอดูพวกระยะทางก่อน โอเค <coughs> เอ้ยลืม <coughs> ใส่เบรกแม็กเอาไว้เลยแล้วกันเดี๋ยว มันก็หยุดเครื่องอยู่ น้ำมันไปประมาณ 4,000 กว่าลิตรก็พอ พอมากเลยอะ 3,000 กว่าลิตรก็พอ เอ๊ะพอเปล่า <coughs> ก็เผื่อๆไปหน่อยแล้วกัน อีก50ลิตรเอาไว้สำหรับการที่ ตอนนี้เป็นชั่วโมงการ test นะครับผม ขอลอง test เครื่อง เร่งดู โอเค รอบเครื่องมันก็จะตัดนะทุกคน ก็เดี๋ยวสภาพอากาศ ช่องเราท้าทายเก่ง เหมือนเดิม ทำไมมันชอบปรับ turbulence ไม่ได้อ่ะ งง <coughs> ผมชอบเครื่อง CRJ 900 อย่างหนึ่งทุกคน ใบปัดน้ำฝนมันใหญ่มาก นี่ผมมองเห็นชัดเลยถ้าเป็น 320 ใบปัดมันจะเล็กนะครับผม แต่ลำนี้ใบปัดใหญ่มากครับผม Cabin light 2แล้วกัน วิดิเชียขอดูสภาพอากาศหน่อย โอเค Before take off strobe light on ฮะ take off take off ใช้8เหรอ โอเค ปึ๊บ ขอภาพหนึ่ง อ่ะ ผมเพิ่งเห็นตอนอย่าบอกนะ เมื่อกี้ผมเร่งคันเร่งแค่ ผมเร่งทัชแค่ 92 <laughs> คือปกติเนี่ยการ take off เนี่ยนะครับผมเขาจะให้ใช้ความเร็ว ทัชเนี่ย 100% เต็มเลย เพราะว่า มันอาจจะมีโอกาสที่เครื่องบินมันอาจจะ stall ยกหัวเครื่องไม่ขึ้นได้นะครับผม ข้างหน้ามีวินเชียร์นะ ท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เที่ยวบินของเรา กำลังจะบินผ่านสภาพอากาศแปรปรวน ขอให้ท่านผู้โดยสารทุก โอ๊ย ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งประจำที่และเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ห้องน้ำในขณะนี้ครับขอบคุณครับ มันมีอยู่2จุดเลยทุกคน เอาลดกำลังไม่ได้อะ <coughs> โอ๊ยจู่ๆดันไอ <coughs> พายุมันเหมือนจะเริ่มเคลื่อนตัวไปแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราบินเข้าพายุละ สังเกตได้จากปริมาณน้ำฝนนะครับผม <coughs> ผมข้างบนผมจะดู อัตราเร่งของเครื่องยนต์ละกันนะครับผมเพราะว่า อาจจะมีเครื่องยนต์ที่ อัตราเร่งมันไม่เท่าผมก็จะทำการ ตรวจสอบ โอ้โหข้างหน้า <coughs> สภาพอากาศข้างหน้านี่โหดร้ายมากทุกคน <coughs> เดี๋ยวพอเราเข้าแกนกลางของพายุแล้ว พอเราเข้าตัวพายุแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการเร่งความเร็ว100เลยนะครับผม เพราะว่าผมจะบินไป <coughs> กำลังจะเข้าแกนกลางพายุละ <coughs> เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้ข้างหน้าของเรามีสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งประจำที่และเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย และงดใช้ห้องน้ำในขณะนี้ครับ ขอบคุณครับ <coughs> ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นแกนของพายุ เราบินฝ่าเข้ามาแล้ว อุ้ย โห ทุกคนเครื่องบินมันส่ายมากเลยอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทุกคน พายุมันเข้าแรงมากอะโอ้ย ทุกคนดูเครื่องบินเราดิโอ้ย <coughs> เลขท้ายเต็ม100เลย เรากำลังจะบินฝ่าพายุออกมาแล้ว <coughs> ตอนนี้เหมือนกำลังเครื่องของเครื่องยนต์มันจะ drop นะทุกคน โอเค โอเค มันเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว โอ้ย บินฝ่าออกมาแล้วทุกคน <coughs> โหดร้ายมากอะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมอัปเดตต่อนะ ตอนนี้อัปเดตเพิ่มเติมครับผม Stall Speed เนี่ย เครื่องลำนี้จะประมาณ 132 เนาะ แต่แต่ละ flight มันไม่เท่ากันหรอกทุกคน มันต้องมาคำนวณใหม่ เรื่องปริมาณน้ำมัน ปริมาณผู้โดยสาร ปริมาณ cargo compartment อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ผมก็บินมาไม่ได้นานมากแล้ว ก็ตอนนี้นะครับผม เครื่องบินของเราเนี่ยก็บินมา ค่อนข้างจะ เยอะแล้วล่ะนะครับผม ก็ ทั้ง flight เนี่ยก็แทบไม่ได้เจอพายุอะไรมากมายนะครับผม ก็จะเจอไอ้พายุหนักๆเมื่อกี้นี่แหละ ตอนนี้เราบินมาใกล้ตรงกลางแล้วทุกคน ก็ผ่านมาแล้วนะครับผม <coughs> ตอนนี้นะครับผม 10:04 นาทีแล้ว ตลอดการเดินทางเมื่อกี้เนี้ยเราใช้เวลาไม่ได้เยอะมากนะครับผมใช้เวลาประมาณ 7 กว่านาทีทุกคนเราก็บินมาได้ไกลแล้วนะครับผมก็บินมาอยู่ตรงกลางแล้วถือว่าเป็น flight ที่ค่อนข้างสั้นเลยทุกคน คือมันไม่ตรงที่เขา confirm เอาไว้อะ คือแทบทุก flight มันแทบจะไม่ค่อยตรงที่เขา confirm เอาไว้เลยอะ <coughs> คือเขา confirm เอาไว้ที่ประมาณ1 ชั่วโมง แต่บินจริงๆประมาณแค่40 กว่านาทีเอง อันนี้เขาคำนวณจากอะไรอะงงมากเลยอะ <coughs> แต่ที่รู้ๆก็คือไม่ตรงนะครับผมไม่ตรง เชื่อถือไม่ค่อยได้ ถือว่าเป็นหน่วยแบบคิดเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ว่าการเดินทางของเราน่าจะใช้เวลาประมาณนี้เนาะ ใบปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝนมันปัดตามด้วยนะ สุดยอดเลย อันนี้ฝน อ๋อเครื่องบินเรา โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ แต่ไฟเนี้ยผมอาจจะต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ต้องรีบไปกินนะครับผม เพราะก็เริ่มหิวแล้วแหละ แล้วก็หิวมากๆเลยด้วย ฉันเดี๋ยวอาจจะต้องรีบๆบินหน่อยนะครับผม ถึงไหนแล้วเอ่ย โอเคครับทุกคนใกล้แล้ว อีกแค่นิดเดียว น้ำมัน E 3,000 กว่าลิตรที่มันเหลือเนี่ย จริงๆจริงๆเครื่องลำนี้มันมีระบบ drop ไหม น่าจะต้องซื้อโปรนะถึงจะได้ระบบ drop มันกักขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย มันกักยันระบบ โอ้โห โคตรกัก หรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเครื่องด้วยมันแล้วแต่เครื่องด้วยบางทุกคน อาจจะแล้วแต่เครื่อง แต่ A320 มันก็มีนะ เกือบทุกลังมันก็มีกันหมดนะ เขาสมควรที่จะใส่มาให้นะทุกคน โอ้ย overspeed จังเลยเนาะ ใกล้ land ละ มันจะ speed อะไรของมันนักหนาเนี่ยรำคาญ โอ้ย ก็บินลำเล็กเนี่ย ข้อเสียมันก็มีเยอะนะครับผม stall speed มันจะเร็วมาก เพราะว่า มันจะรับไม่ถึงทุกคน แล้วมันก็จะทำให้บินช้าด้วย เพราะว่า stall speed มันเร็วมาก แต่ข้อดีของ บินลำเล็กเนี่ยก็ดีทุกคนมันทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวกว่านะครับผม แน่ใจใช่ไหม แต่ตอนลงจอดอะยังไงมันก็ง่ายกว่าอยู่แล้ว เพราะเครื่องมันลำเล็กทุกคน มันก็จะลงจอดค่อนข้างที่จะง่าย แต่ลำเล็กก็มีข้อเสียอีกคือ มันบินฝ่าพายุยังไงมันก็แย่กว่าอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าลำมันเล็กทุกคน แต่ถ้าลำมันใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะบินฝ่าพายุได้สุดยอดกว่านะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมอัปเดตจนถึงจุดนี้แล้วกันเนาะ ทุกคนผมเพิ่งเห็น ตอนนี้นะครับผมเราก็บินมาค่อนข้างจะ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับผม ซึ่ง ผมก็ได้เห็นนะครับผมว่าเขามีขั้นตอนบอกด้วยทุกคน คือเขารู้เลยอะว่าเรากำลังจะ land สุดยอดมากๆ โอ้ยแล้วแกนี่ก็จะ overspeed เลยบ้านักหนา ระดับความสูงมันเริ่มต่ำเลยไง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมนะ ไม่ต้องอัปเดตเพิ่มเติมแล้ว ก็ถ่ายกันไปดูไปนั่นแหละ วันนี้จะพอมาก เพราะว่า วันพูดเยอะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเลี้ยวโค้งละ อุ้ย เพิ่งเห็นทุกคน เพิ่งเห็น ระดับความเร็วมันไปเร็วมากอ่ะโห ผมกำลังจะเลี้ยวโค้งครับ ทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มลงอยู่จุดนั้นนะ ไม่ ก็ถ่ายไป เพราะมันก็ใกล้จะถึงละ สรุปปริมาณน้ำมันทุกคนใช้ไปน้อยมากนะครับผม มันแล้วแต่คนบินด้วยมั้ง แต่ผมจะใช้หลักการก็คือการเพิ่มความเร็วไปที่100ประมาณ 5-6 นาที จากนั้นผมก็จะปล่อยคันเร่งไปประมาณ 5% ประมาณ 6-7 นาที ก็คือมันจะเป็นการช่วยประหยัดน้ำมันทุกคน พอเครื่องบินของเรามีแรงแล้ว เราก็ปล่อยคันเร่งไปให้อยู่ในรอบเดินเบา ทีนี้ เครื่องบินมันก็จะทำให้มันพุ่งไปได้ นะครับผม แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ทุกคนลองเอาไปใช้ตามผมดูนะครับผม ก็ค่อนข้างจะได้ ถือว่าเป็นประโยชน์มาก แต่เครื่องสับเครื่องเล็กๆอาจจะใช้ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า overspeed มันเร็วมาก แต่อย่างเครื่องลำเนี้ย หรือไม่ก็เครื่อง ลำอื่นๆเนี่ยก็อาจจะพอใช้ได้นะครับผม อย่าง Airbus A320 ใช้ได้ แน่นอนนะครับผม ครับทุกคน ตอนนี้ผมตั้งหลักเครื่องแล้ว เรากำลังจะ land ที่ เรากำลังจะ land ที่ดอนเมืองนะครับผม ผมเกลียดการมา land ที่ดอนเมืองมาก ผมว่ารอบนี้ผมคงจะหาดอนเมืองเจอแล้วกัน
Reduce speed to V low.
ไหนวะเนี่ยปกติมันจะมีบอกสนามบินไม่ใช่หรอว่าสนามบินอยู่ไหน โอ้ย ไหนอะดอนเมือง โอ้ย นั่นไง โชคดีที่เจอ โอเคงั้นปรับเป็นสภาพอากาศเดิม เฮ้ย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  อุ้ยเกือบตาย โอเคครับ autopilot ช่วยได้จริงๆ ให้ autopilot land นะกันนะ ไม่เอาดีกว่า land เอง เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตใช้ brake max ละกันนะครับผม เพราะเนื่องด้วยตอนนี้มันไม่ค่อยปลอดภัย เว้ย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  เดี๋ยวนะผมจะค่อยๆ land อย่างนิ่มๆครับผม นิ่มๆ นิ่มๆนิ่มสุดๆละ มันได้แค่นี้นะครับผมต้องขอโทษที อ่ะโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมัยในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สรุปนะครับผมสรุปวันนี้เราใช้น้ำมันไปเท่านี้ ผม โอเคบ๊ายบายครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10:21 นาทีนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ